วันนี้ณสำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี ในฐานะนายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีวันพระราชทานกำเนิด มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครบ หกสิบสอง ปี ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มูลนิธิราชประชานุเคราะห์จัดพิธีดังกล่าวขึ้น เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานกำเนิด มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ซึ่งก่อตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหก เพื่อให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยที่เกิดขึ้นทั่วประเทศและประชาชนที่ได้รับความทุกข์ยากเดือดร้อน ตลอดจนสงเคราะห์ด้านการศึกษา และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอด มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในการบรรเทาทุกข์แก่ราษฎรที่ประสบปัญหาในทุกๆด้าน เพื่อให้มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยตลอดระยะเวลา หกสิบสอง ปีที่ผ่านมา ทางมูลนิธิได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติทั่วประเทศไปแล้วกว่า ห้า ล้านครอบครัว จำนวนกว่า สิบเก้า ล้านคน และมีโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั่วประเทศจำนวน หกสิบเจ็ด แห่ง สำหรับพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชน ให้มีประสิทธิภาพและก้าวทันสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา โอกาสนี้นายพลกรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะนายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ได้มอบโล่พร้อมเกียรติบัตรและเงินรางวัลแก่ทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในโครงการการประกวดคลิปวิดีโอหัวข้อ The อาร์ พี เค Influence Up Challenge ราชประชานุเคราะห์ ราชประชาซุปตาหน้าใหม่ได้แก่ทีม อาร์ พี เค Edition จากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบหก จังหวัดภูเก็ต มอบรางวัลชนะเลิศประเภทการแข่งขันแนวคิดในการสร้างแอปพลิเคชันในโครงการ Tech for Digital Future ของ Amazon Web Services Thailand ได้แก่โครงการวงล้อขยะสู่ทอง ทีมจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเอ็ด จังหวัดบุรีรัมย์ มอบโล่เชิดชูเกียรติแก่ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์และโรงเรียนที่มูลนิธิให้การสนับสนุนในโอกาสเกษียณอายุราชการจำนวน แปด คนมอบเงินรางวัลพระราชทานแก่นักเรียนทุนพระราชทานที่สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีและได้รับปริญญาเกียรตินิยมซึ่งได้ดำเนินการต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจำนวน สองร้อยสามสิบห้า คน ในจำนวนนั้นได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ห้าสิบเอ็ด คน และเกียรตินิยมอันดับสอง สามสิบสี่ คน มอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้แก่นักเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงอุดมศึกษาในพื้นที่ต่างจังหวัดและกรุงเทพมหานครรวม สองพันหกร้อยสิบเก้า คน โดยวันนี้ประธานในพิธีได้มอบทุนพระราชทานให้แก่นักเรียนระดับอุดมศึกษาในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และพื้นที่ใกล้เคียงจำนวน สี่สิบสอง คน รวมเงินพระราชทานจำนวน หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น บาท ทั้งนี้ในพื้นที่ต่างจังหวัด มอบหมายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆ ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์จังหวัดนั้นๆ เป็นผู้ดำเนินการมอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์ต่อไป